เจ็ดค่อยไปขยับรถ มาลั่น
วิ่งมาลงปุ๊บเลยนี่
วิ่งเกียร์ 2 มาผมเบรกไง ผมเบรกแล้วผมคานเกียร์ 2 ไป ขับเกียร์ 2 ไปแล้วก็ลงปุ๊บ รถจนโยกจะอู้ ใจผมนี่อยู่เนี่ย
ลงหน้าลอยไปนั่น
ลอยเลย ลงปุ๊บลอยเลย
บอมันเคลื่อนตุ๊บเลย
บอมาจอดปุ๊บเลย
รื้อรถเลย รื้อรถดำเลย รื้อเลย รื้อเราเลย รื้อเราเลย รื้อไปเลย นั่นแหละ ยกไปเลย
เสาเบี้ยว
เบี้ยวเลยเดี๋ยว
อันตรายดิ แรงมากจะเป็น
ดีแล้วตอนขนมามันไม่ตก มันยังไม่โดนฝนหรือเปล่า